หมอของขวัญค่ะออกมาโพสต์ถึงกรณีแตงโมนิดานะคะบอกว่าจะช่วยเลี้ยงลูกกระติกให้พร้อมกับส่งเสียค่าเล่าเรียนหากดูแลไม่ไหวค่ะจากกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดานะคะที่มีการพลัดตกเรือเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตค่ะโดยที่ไม่มีใครคาดคิดนะคะจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะทำให้โซเชียลเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงกลุ่มเพื่อนที่อยู่บนเรือเนี่ยรวมไปถึงสาเหตุการเสียชีวิตนะคะล่าสุดกลุ่มเพื่อนแตงโมนิดาที่อยู่บนเรือเนี่ยก็ได้มีการมาออกรายการโหนกระแสโดยมันมีบางช่วงบางตอนค่ะที่พิธีกรอย่างคุณหนุ่มกรรชัยนะคะได้ถามถึงกรณีที่แตงโมเนี่ยรับลูกสาวของกระติกเป็นผู้จัดการส่วนตัวมาเป็นลูกบุญธรรมนะคะโดยกระติกเนี่ยได้ตอบว่าไม่ได้มีการเซ็นเอกสารอะไรที่แน่ชัดนะคะแต่ว่าเราแค่มีการช่วยกันเลี้ยงก็เท่านั้นเองทีนี้ด้านหมอของขวัญค่ะแพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์นะคะหรือว่าหมอเคสเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ก็คือดอกเตอร์เคสเคสค่ะถึงกรณีดังกล่าวด้วยบอกว่า จากโหนกระแสนะคะอุบัติเหตุจริงๆแต่จะตกอะไรยังไงต่อต่อไปแต่เอาจริงๆก็คือการกระทำหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันไม่โอเคค่ะก็คือปอเนี่ยพูดได้ดีมีสติดูแลแม่เขาแล้วก็ดูแลลูกเขาด้วยนะเด็กไม่ผิดเขาเลือกเกิดมามีใครเป็นแม่ไม่ได้หมอประกาศเมื่อวานนี้นะคะว่าหมอเนี่ยจะส่งค่าเล่าเรียนให้กับน้องอีสเตอร์ถ้าปอไม่ส่งแม่เขาเนี่ยส่งไม่ไหวหมอขอส่งเองเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับแม่ในงานโมที่โบสถ์อีกทีทางนี้เนี่ยก็เพื่อแตงโม จ๊อบเนี่ยเสื้อไม่ได้ขาดมันเป็นรอยสักแล้วก็สติโอเคเบิร์ดเนี่ยไม่มาปอบอกว่าเครียดจน admit แซนถ้ามีจิตสำนึกนะเลิกเถอะสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยถ้าแซนมีสติและพูดความจริงทุกอย่างแซนต้องห้ามโมว่ามันอันตรายนะที่ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วแซนคุยกับพี่แซนบอกว่าแซนไม่ไม่เมานะแซนรู้ว่ามีห้องน้ำของเต็มก็ไม่ใช่เรื่องมันเอาออกมาได้โมแต่งตัวแบบนั้นเนี่ยถ้าแซนมีสตินะจะต้องบอกเพื่อนไหมว่าถอดกระโปรงแล้วเอาไปคลุมเสื้อโคงเสื้อโค้ทเนี่ย หรือไม่ก็บอกให้จอดเรือซะหรืออีกอย่างนึงก็คือเอาเรือเนี่ยไปเทียบท่าหรือฉี่ใส่ถุงในห้องน้ำก็ได้แล้วก็เททิ้งน้ำไปติกไม่ไหวปอยังหาห้องน้ำให้เข้าได้เลยแม่น้ำค่ะไม่ใช่ทะเลแฮชแท็กกระติกคือคนรักเพื่อนรักทุกอย่างของชีวิตเขาจะทำแบบคุณเบิร์ดแอนนาค่ะแต่ถ้ากลับกันเนี่ยเป็นโมโมจะไม่มีวันที่จะ ไปไหนจนกว่าจะเจอเธอหมดคำพูดอ่ะนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่หมอของขวัญเนี่ยออกมาชี้แจงทาง Facebook นอกจากนี้ค่ะหมอของขวัญเองเนี่ยก็ยังได้มีการโพสต์ถึงกรณีที่มีการตั้งคำถามค่ะว่าชุดบอดี้สูทเนี่ยสามารถปัสสาวะขณะอยู่บนเรือได้จริงๆหรอโดยหมอของขวัญนะคะมีการระบุว่าเมื่อวานเนี่ยไปลองพยายามมาแล้วนะคะสองมือจับขาเพื่อนอีกมือเนี่ยมือไหนแหวกแล้วปัสสาวะถ้าใครเนี่ยเอ่อสามารถทำได้ขณะที่เรือแล่นอยู่เนี่ยมีคลื่นด้วยกระเด้งกระดอนเนี่ยบอกได้เลยว่าทำไม่ได้ค่ะ จะปัสสาวะเนี่ยมีตั้งหลายวิธีเอาของออกแล้วก็เข้าห้องน้ำในเรือก็ได้ปัสสาวะลงอะไรก่อนแล้วก็เททิ้งแม่น้ำไปก็ได้บอกให้คนขับเรือหยุดก็สามารถทำได้ถอดเสื้อคงเสื้อคลุมใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ค่อยไปแหวกท้ายเรือบอกคนขับเทียบท่าไม่เกินห้านาทีก็ขอเข้าห้องน้ำบนบกแม่น้ำนะไม่ใช่กลางทะเลปลออย่าดราม่านะเรือลำนี้คือเรือยอชต์ขนาดใหญ่มากกัปตันเรือประสบการณ์ยี่สิบปี ลูกเรือ สิบ คน ตอนที่หมอถ่ายรูปนี้เนี่ยเรือจอดอยู่ค่ะ และข้างๆมีคนมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตพร้อมไม่ต้องดราม่าว่าทำไมหมอไม่ใส่ชูชีพนะคะ ก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นคำพูดที่หมอของขวัญค่ะออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะ หรือว่า Facebook ดรเคเคนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม